ร้อนไม่ไหวแล้ว แล้วก็ เทลงไปเลยนะทุกคน มันไม่เป็นก้อนไง มันไม่กลมอ่ะ วันนี้จ่ายแค่หกบาทนะคะ
พินลั้นลา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพินลั้นลานะคะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่ในห้องครัวอีกแล้ว เบื่อไหมคะบิวก็เบื่อเหมือนกันนะคะ ที่อยู่แต่ในห้องครัว ก็อยากออกไปข้างนอกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็โควิดนะเนาะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่วงลองทำกินอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะบิวได้ไปดูสูตรมาม่าเขาเรียกว่าอะไรมาม่าบอลปะเออไปดูคลิปอ่าโอปป้าบ้านนอกอ่ะยุนโอปป้าค่ะ ก็เลยจะมาลองทำตามนะคะว่าจะทำได้ไหม วัตถุดิบก็คือมาม่านะคะ หมูเด้งนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ซึ่งเราจะมาทำไข่ออนเซ็นโดยวิธีการโกงแบบโอปป้าเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวต้มน้ำก่อน ระหว่างที่ต้มน้ำเราก็ไปหาถ้วยมาใบหนึ่งนะคะ มาม่าที่บิวใช้วันนี้นะคะ เป็นมาม่ารสหมูสับต้มยำนะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าก็เข้าได้นะคะ ของโอปป้าเนี่ยเขาจะทำมาม่าสองห่อนะคะ แต่ว่าบิวจะทำมาม่าแค่ห่อเดียวนะคะ ขั้นตอนนะคะเราจะเอาหมูหมูเด้งหรือว่าหมูสับนะคะ มาแปะๆในถ้วย เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ ดีทำ เกลี่ยเกลี่ยหมูบดไปให้รอบๆถ้วยแบบนี้นะคะ อันนี้ที่บิวใช้เป็นเป็นหมูเด้งนะคะ เอาละค่ะทุกคนน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่ เส้นมาม่าลงไปลวกนะคะ เราจะลวกเส้นกันก่อนนะคะ โดยที่เรายังไม่ใส่เครื่องปรุงนะคะทุกคน พอเส้นสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักเอาเส้นออกนะคะ โดยที่ เราอย่าเพิ่งเอาน้ำเขาไปทิ้งนะคะ ทุกคน เบาแก๊สลงนะคะ แล้วก็ให้น้ำเขาเดือดอย่างนี้ไปก่อนนะคะเราได้เจ้าถ้วยนี้มาแล้วใช่ไหมคะทุกคน เราก็จะเอาเส้นมาม่านะคะ ใส่ลงไปในนี่ใส่ลงไปเลย นี่ แบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ คิดว่าหมูหมูเด้งยังไม่พอนะคะ เติมหมูเข้าไปอีกนะคะ ให้เขาขึ้นมาถึงขอบถ้วยอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เทเส้นใส่ ฟาร์มเราก็จะเอาหมู มาปิดไว้ข้างบนนะคะ ทุกคน จะได้เหมือนที่โอปป้าเขาทำไหมเนี่ย คิดว่าถ้วยน่าจะเล็กไปนะคะ เลยทำให้เขาห่อเส้นมาม่าไม่ได้อะทุกคน เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ต่อไปทัพพีนะคะ ตักน้ำที่มันเดือดๆเนี่ยราดลงไป ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะคะ คือราดลงไปแล้วก็ค่อยๆแซะขอบ แบบนี้ แล้วก็เทออก จะสำเร็จไหมทุกคนก็ตักน้ำซุปเดือดๆราดลงไปนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆแซะขอบเขาออกแบบนี้ ร้อนไม่ไหวแล้ว แล้วก็ เทลงไปเลยนะทุกคน มันไม่เป็นก้อนไง เราจะค่อยๆตักน้ำราดเขาไปอย่างนี้จนกว่าหมูเขาจะสุกแล้วก็จะจับเป็นก้อนนะคะทุกคน มันไม่กลมมาก เดี๋ยวเราจะลองกลับข้างเขาดู ข้างล่างน่าจะบางเกินไปนะคะมันเลยเป็นแบบนี้ ถึงมันจะระเบิดนะคะเราก็จะมีวิธีในการปกปิดนั่นก็คือคว่ำมันลงไปค่ะ <laughs> แค่นี้ก็ไม่เห็นแล้วนะคะว่ามันระเบิดตักเขาขึ้นมาค่ะใส่ถ้วย เทเดม ต่อไป เราจะทำไข่ออนเซ็นนะคะแบบที่ยุนโอปป้าเขาโกงนะคะเราก็จะเอาน้ำมันนะคะใส่ทัพพีนิดหน่อยนะคะแล้วก็กลิ้งกลิ้งให้ทั่วเพื่อไม่ให้ไข่ติดนะคะเอาไข่ใส่ลงไปบนทัพพี แล้วก็ ต้มอย่างนี้นะคะ นี่นะคะแล้วเราก็จะได้แล้วค่ะไข่ออนเซ็นไข่ออนเซ็นทุกคน วิธีสูตรโกงนะคะไข่ออนเซ็น เราก็จะใส่ถ้วยนะคะ ก็ยังติดทัพพีอยู่ดีนะคะ แตกเรียบร้อยต่อไปนะคะเราก็จะมาปรุงน้ำซุปเขานะคะนี่นะคะดู ออนเซ็นลาวาไหลเยิ้ม เราก็จะได้น้ำซุปที่แบบว่าเข้มข้นนะคะ ทั้งลวกเส้นลวกหมู เสร็จแล้วนะคะทุกคนร้อนมากมาม่าเอ่อมาม่าบอลระเบิดไข่ออนเซ็นต้มยำหมูสับนะคะเออไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะกินมาม่าแบบธรรมดามันก็เบื่อแล้วใช่ไหมคะเราก็มาทำให้มันมีสีสันดูมีอะไรให้มันยุ่งยากขึ้นมาอีกนะคะก็ลองไปทำตามกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปชิมกันดูค่ะ น้ำลายใหญ่ไปชิมกัน ต่อไปนะคะเราก็จะมาลองชิมกันนะคะทุกคนเราจะชิมน้ำซุปก่อนละกัน อืม อร่อย ไข่ออนเซ็นเราก็โดนเจาะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแหวก แหวกออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือเราจะเพิ่มความยุ่งยากไปด้วยการเอาหมูเด้งมาห่อเส้นนะคะ อืม อร่อยนะคะทุกคน ได้ความมันของไข่แดงนะคะ แล้วก็ความนุ่มของเส้น อืม มาม่าหกบาทนะคะ ไข่ไก่ฟรีนะคะที่บ้าน หมูเด้งก็ฟรีนะคะ เหลือจากการทำเกี๊ยวจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้จ่ายแค่หกบาทนะคะ ได้กินแบบว่า เออ ครบใครที่มีผักนะคะ ก็ใส่ผักลงไปนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน บิวทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ติ๊งติ๊งคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ไงก็ฝากช่องพินลั้นลาไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปกินก่อนนะ หิวยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย บาย